ไปต่อกันที่เรื่องหน้าอกหน้าใจกันบ้างดีกว่าที่เมื่อกี้นะคะ
อืม
ข่าวคอนเสิร์ตเนี่ยเรียกว่าคนแน่นแล้วคนนี้รู้สึกจะแน่นอกแน่นใจเป็นพิเศษ
ครับ
<laughs> อยากจะ up size เหลือเกิน หลายคนผู้หญิงหลายคนก็อยากจะแบบว่า
ครับ
up size เหมือนเธอบ้างแต่สำหรับตัวของเก๋นี่คงจะไม่ไหว
อ่า ไม่ไหวนะ
จาก สี่สิบ จากเดิมแล้วตอนนี้เนี่ยเธออยาก
ครับ
up ไปถึง เจ็ดสิบ กันเลยนะสำหรับสาวเอ็มมี่
ว้าว
แม็กซิม ซึ่งล่าสุดเนี่ยเธอก็ไปเอ่อเปลี่ยนไซส์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็อนุญาตให้เพียงแค่ เจ็ดร้อยซีซีเท่านั้นค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าไซส์ที่มีอยู่ก็พี่ๆน้องๆ แตงโมจินตราหน้าร้อนกันแล้วนะสำหรับสาวเอ็มมี่ แม็กซิมหรือเอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์ค่ะ ที่อยู่ๆเจ้าตัวก็อยากจะ up size ให้ใหญ่สุดถึงขนาด แปดร้อยซีซีค่ะ ซึ่งเป็นขนาดที่สาวๆ ในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีใครเคยทำเลยแต่พอล่าสุดนะคะ
ครับ
พอขึ้นเขียงเสร็จปุ๊บคุณหมอก็อนุญาตให้เพียงแค่ เจ็ดร้อยซีซีเท่านั้นนะคะ
อืม
งานนี้นะคะ ด้านสาวเอมี่ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าที่ตัดสินใจทำในครั้งนี้ เพียงเพื่อต้องการเอาใจแฟนหนุ่มฮาเวิรด์ หวังก็เท่านั้นละค่ะ เพราะว่าฝ่ายชายบอกว่าชอบสาวชอบสาวที่มีไซส์ที่ทรงสะบึมนะคะ จนถึงขนาดเป็นคนที่หาข้อมูลให้เองกับมืออีกด้วย แถมยังเผยอีกด้วยนะคะว่าถ้าแผลหายเมื่อไหร่เนี่ยจะบินไปอวดหนุ่มฮาเวิรด์ หวังเป็นคนแรกค่ะ
ก็ของขวัญวันเกิดเขา อะไรนะคะ เขาเตรียมบิกินี่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะฮาวเวิร์ดเขาเป็นคน search รูปหารูปเองหมดเลยค่ะ ทุกอย่างในใจเลยใช่ไหมคะ คิดไว้ตั้งแต่ที่จะ up แล้วก็คือ แปดร้อย อันดับแรกเลยคือสนองความต้องการของตัวเองก่อนเพราะว่าเป็นคนบ้า บ้าที่ไม่อยากจะเหมือนคนอื่นเขา หน้าก็ไม่ต้องไปทำเหมือนคนอื่นเขาก็เอาหนังหน้าเบ้าๆปลาร้าแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าเอานมให้ใหญ่ไว้ก็พอละ
สี่ร้อย เพิ่มเป็นเพิ่มเป็นตอนนี้ณตอนนี้เนี่ยเลือกไว้เลือกไซส์ไว้ให้คือ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย คือโดยในในใจของเอมมี่เนี่ยเขาต้องการ แปดร้อย แต่ด้วยด้วยทางเทคนิคทางการแพทย์และก็ในแง่ของความปลอดภัยของคนไข้เนี่ยเราต้องดูกันในใน field ผ่าตัดอีกทีหนึ่งว่าเราสา